สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ นี่เป็นดวงรายเดือนของพวกคุณประจำเดือนมกราคม 2564 นะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าคุณไม่แน่ใจนะคะว่าคุณอยู่ในราศีนี้ไหม ให้คุณกดเข้าไปดูใต้คลิปนะคะเป็นใส่รายละเอียดวันที่พร้อมทั้งมี ID ที่ให้คุณติดต่อเข้ามาดูดวงส่วนตัวได้ด้วยสำหรับคนที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดมันอยู่ในนั้นหมดแล้วนะคะ <coughs> ขออภัยอัดหลายคลิปเสียงจะหายนิดนึงนะ สำหรับคลิปนี้นะคะเบนจะรวมทั้งเรื่องการงานการเงิน แล้วก็ความรักเอาไว้ด้วยกันเลยนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ เป็นภาพรวมนะคะ มา อันดับแรกเราจะไปพูดถึง เรื่องการงานของคุณก่อนนะคะ เบนมองว่า งานของคุณเนี่ย มันเหมือนกับว่า เหมือนกับงานสื่อออนไลน์จะค่อนข้างจะโดดเด่นเนาะในช่วงนี้นะคะ การติดต่อ กับเหมือนบริษัทข้ามชาติหรืออะไรแบบนี้นะคะ ที่ต้องติดต่อประสานงานกับต่างประเทศ ค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่น แต่ว่าเบนมองว่าเรื่องงานเนี่ย คือคุณอะโอเคอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองนี่แหละที่ไม่โอเค ตัวคุณเองเนี่ยเริ่มเบื่อ เพราะว่ามันเหมือนกับ คุณรู้สึกว่ามันซ้ำซาก มันซ้ำซาก คือฉันอยากจะหา อะไรใหม่ๆทำบ้าง อยากจะหาโอกาสที่จะ พัฒนาศักยภาพให้มากกว่านี้ หาโอกาสที่จะแบบ คือคุณมีเป้าหมายที่หนักแน่นและชัดเจนมากๆแบบนี้นะคะ เหมือนกับว่า เป็นแรงผลักดันตัวเองที่บางครั้งเบนมีความรู้สึกว่ามากเกินไป เหมือนคุณพยายามแบบว่าแสวงหาโอกาส มองหาโอกาสให้กับอนาคตของตัวคุณเอง ถามว่ามันดีไหม มันดีค่ะ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดี เพียงแต่ว่าบางทีมันอาจจะทำให้คุณแบบเหมือนตึงเครียดมากจนเกินไป เพราะว่า มีไพ่ Queen ถือดาบ Queen of Swords อยู่ตรงนี้นะคะ Queen ถือดาบเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ เหมือนกับว่า ล็อกเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะ เหมือนล็อกสเปคว่าแบบฉันจะต้องทำ1 2 3 4อะไรแบบเนี้ยคือมันแบบมันชัดเจนเกินอะนะเหมือนแบบช่วงนี้จะเกินเบอร์ไปนิดนึงนะคะ อยากจะหาอะไรพัฒนาตัวเองใหม่ๆอยากจะมีอะไรที่แบบว่า หาแบบอะไรทำให้คุณรู้สึกแบบเหมือนเติมคุณให้แบบว่า เป็นที่น่าพอใจสำหรับคุณน่ะ <laughs> ทั้งที่ตรงนี้ถามว่ามันดีไหม The Sun The Sun ถามว่ามันดีมันดีสิดีแต่ว่ายังไม่หยุดแค่นี้นะคะ <laughs> คือแบบว่า อะไรจะพลังงานไฟแรงเวอร์แบบเนี้ยนะคะคุณอะช่วงนี้ ถ้าแบบหยุดนิ่งหรืองานซ้ำๆเดิมๆคุณจะรู้สึกแบบว่ามันหมดไฟมันหมดแรงมันแบบมันเบื่อมันทิ้งตัวอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะหาอะไรทำให้มันดีดๆขึ้นมา คุณจะมีสภาวะแบบนี้นะคะในเรื่องของการงานซึ่งถามว่ามันมีปัญหาอะไรไหมเป็นมองว่ามันไม่มี ถ้าจากไพ่ตรงนี้นะ ต่อให้มันมีปัญหาอันหนักหน่วงอะไรยังไงเนี่ยคุณก็จะมี แนวทางให้กับตัวเองคุณสามารถ จัดการได้ ควบคุมได้จัดการได้ให้มันเป็นในทิศทางที่คุณต้องการได้ คือแบบจัดระเบียบจัดสรรของคุณเองได้เพราะว่าคุณมีความสามารถมากพอ มีศักยภาพที่มากพออยู่แล้วแต่ว่าก็แค่มีปัญหาตรงที่อยากให้ศักยภาพนั้นมันเพิ่มพูนมากขึ้นไปอีกขึ้นไปเรื่อยๆและเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ก็ดีแต่มันอาจจะทำให้คุณเครียดไปหน่อยแค่นั้นเองนะคะ สำหรับเรื่องการเงิน ก็ใช้ได้อีกเช่นเดียวกันช่วงนี้เหมือนราศีพิจิกนี่ไม่รู้นะบางทีที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่ได้ดีขนาดนี้ก็ได้แต่แบบว่าเหมือนดวงเริ่มเปลี่ยนนะคะดวงเริ่มเปลี่ยนหลายคนเปลี่ยนมาตั้งแต่ปลายปีแล้วด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเหมือนกับว่ามันมีความ เขาเรียกว่ามั่นคงในการงานการเงินมากขึ้นที่ผ่านมาคุณอาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ ประหยัดมัธยัสถ์นิดนึงแต่ตอนนี้เหมือนกับว่าเริ่มมีเงินมาหมุนให้คุณใช้จ่ายให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ได้นะคะไม่ต้องแบบว่า ไม่ถึงกับอดมื้อกินมื้อหรอกคุณน่ะ ค่อนข้างจะ อิ่มหมีพีมันซะด้วยซ้ำไป <laughs> ช่วงนี้เหมือนชีวิตคุณจะมีความสุขมากขึ้นผ่อนคลายเบาสบายมากขึ้น ในส่วนตัวของชีวิตคุณนะแต่ว่าด้วยความที่ก็ยัง ก็ยังไม่ถึงจุดของคุณอะ มันเหมือนกับโลภมากอะช่วงนี้คุณเป็นคนโลภมากยังไงก็ไม่รู้นะทั้งการงานทั้งการเงินเนี่ยคือจะเอาอะไรกับชีวิตนักหนา นะคะ คือแบบ เยอะเกินเบอร์มากช่วงนี้คุณอะ อันนั้นก็อยากได้อันนี้ก็อยากเอาแบบคือจะเอาอะไรอย่างนี้คือถ้าไม่ได้คุณก็จะแบบคุณจะรู้สึกว่า มันพลาดเป้ามันแบบ มันไม่โอเคเลยมันจะรู้สึกเหนื่อยหน่อยคุณจะแบบหาเรื่องทำอะ ไปเรื่อยนะคะ แต่ว่าถามว่ามันโอเคไหมมันก็ดี <laughs> คือแบบมันก็ดีมันไม่ใช่ว่าไม่ดีเพราะอะไรเพราะว่าการที่คุณหาเรื่องทำอันนู้นอันนี้มันเป็นการพัฒนาตัวเองทั้งนั้นแหละ มันเป็นการที่แบบคุณไม่ชอบย่ำอยู่กับที่ คุณอยากจะทำอันนั้นทำอันนี้ให้ชีวิตคุณและคนในครอบครัวของคุณน่ะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป มันเป็น แบบนี้ ซะมากกว่าซึ่งถามว่ามัน เป็นได้ไหมทำได้ไหมได้สิ <laughs> ทำไมจะทำไม่ได้ทำไมจะเป็นไม่ได้ ได้อยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าบางทีอ่ะมันเยอะเกินไป มันกดดันตัวเองเกินไปนะคะ ทีนี้ พอมาถึงเรื่องความรัก คนโสด เอาคนโสดก่อนคนโสดคุณอาจจะได้ เจอใครบางคนพูดคุยกับใครบางคนผ่านการ อาจจะได้เจอทางออนไลน์เหมือนแบบว่า แอปออนไลน์อะไรแบบเนี้ยแอปหาคู่อะไรทำนองแบบนี้ยังไงก็ระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะคะเพราะว่า แอบเห็นว่าบางทีอาจจะเป็นคนที่มาด้วยเรื่องผลประโยชน์ด้วยอะไรด้วยนะคะเพราะว่ามีไพ่เหรียญมาเยอะแยะเลย หรืออีกในหนึ่งคืออาจจะมาจากการประสานงาน เขาเรียกว่าไปดีลงานกันเจอกันในสถานที่ทำงานหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแบบนี้นะคะติดต่องานกันแล้วก็พูดคุยกันได้พูดคุยกันได้สานสัมพันธ์กันจะเป็นในลักษณะแบบนี้แต่ว่า เบนก็มีความรู้สึกว่าคนโสดคุณก็ยังไม่ได้พร้อมถึงแม้จะมีใครเข้ามาก็เถอะ นะคะมีทั้งอย่างที่เบนบอกว่าต่างชาติก็ได้คนที่มาจากการทำงานของคุณก็ได้มาจากการที่พบปะสังสรรค์ในงานนู้นงานนี้งานประชุมสัมมนาหรืองานเลี้ยงสังสรรค์ อะไรอย่างเงี้ยที่คุณ จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเหมือน ต้องมีสังคมคุณต้องไปเจอในงานสังคมต่างๆที่คุณ เหมือนแบบ ใช้คำว่าจำเป็นจะต้องไป อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเบนถึงบอกว่าช่วงนี้คนโสดคุณไม่ค่อยได้โฟกัสเรื่องนี้สักเท่าไหร่ ไม่ค่อยอยากจะโฟกัสเรื่องของ คู่สักเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างที่เบนบอกว่า Queen of Swords คุณมีเป้าหมายที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆในเรื่องของการงานและการเงินและชีวิตส่วนตัวของคุณ คือแบบว่าถ้าอะไรที่มันจะมาทำให้ฉันสะดุดในตรงนั้นคุณก็สามารถตัดทิ้งได้ทันที เหมือนกับว่า เจออะไรที่มันไม่ดีมาจนเบื่อและฉันเบื่อมากและตอนนี้ฉันจะหาความสุขให้ตัวเองบ้างและ แล้วคุณก็เลือกเยอะด้วย บอกเลยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณ โห ต้องได้ในสิ่งที่คุณวางเอาไว้ คู่ก็เช่นกันสำหรับคนโสด ถ้าไม่ใช่แบบนี้อย่างเช่นคนที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยมันจะมีพลังงานของความเป็นม่าย มีตำหนิ มีตำหนิชาวต่างชาติต่างเชื้อชาติต่างศาสนาอะไรแบบเนี้ย ด้วย แล้วก็คนที่เคยมีผ่านการมีครอบครัวมาแล้วหย่าร้างมาแล้วหรือเลิกกับแฟนมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ด้วยเหมือนกัน คือคุณจะมีการ เขาเรียกว่ากำหนดเอาไว้เลยว่าคนที่จะเข้ามาเป็นแฟนฉัน ในคนต่อไปเนี่ย มันจะต้องเป็น 1 2 3 4 5 อะไรอย่างเงี้ย คือคุณกำหนดเป๊ะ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  เหมือนสเปคฉัน ที่ฉัน ตั้งไว้ จะต้องไม่ผิดพลาดไปจากนี้ แม้แต่ขีดเดียวก็ไม่ได้อะไรทำนองแบบเนี้ย เลือกแบบจะช่างเลือกมากเลยอะช่วงนี้นะคะ ก็ดีค่ะ ดีกว่าไม่เลือกเลย อะไรก็เอาอะไรแบบเนี้ย <laughs> ไม่ได้นะคะ คือแบบ คือสิ่งที่คุณทำอะมันมีเหตุมีผลที่ดีไง มันมีเหตุมีผลที่ดี เพราะฉะนั้น เบนก็ไม่ค้านคุณหรอกนะคะ <laughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่อย่างเช่นเรื่องคู่อย่างเงี้ย คือถ้าคุณ ไม่กำหนดอะไรเลย อะไรมา ก็คว้าไว้ หมาเน่าลอยมาก็คว้าไว้ <laughs> อะไรทำนองแบบเนี้ย มันก็ไม่ดีกับ สุขภาพกายสุขภาพใจคุณไหม นะ เพราะฉะนั้นก็ถูกต้องแล้วค่ะ ที่คุณต้องเลือกของแบบนี้มันต้องเลือกค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะมีน้อยก็ตามนะคะ ก็ต้องขยันเลือกกันนิดนึง สำหรับคนมีคู่เบนมองว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรกันหรอกค่ะ คือครอบครัวคุณก็ยังโอเคอยู่นะ ก็ยังมีความสุข ก็ยังมีการติดต่อสื่อสารกันที่ดีอยู่ เพียงแต่ว่าช่วงนี้อาจจะ เขาเรียกว่าห่างๆหายๆกันไปบ้าง บางคนอาจจะทำงานอยู่คนละที่ อาจจะต้องมีการ เขาเรียกว่าเดินทางไปห่างกันอะเหมือนมันมีระยะห่างกันนิดนึงนะคะ อาจจะ ติดต่อสื่อสารกันน้อยลง ด้วยภาระหน้าที่ของที่แต่ละฝ่ายจะต้องไปทำจะต้องไปจัดการให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีความห่างหาย อะไรไปบางทีมันอาจจะแบบว่าเหนื่อยจากงานมา มันอาจจะทำให้คุณเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนประมาณว่าฉันกลับมาฉันก็ขี้เกียจทักและขี้เกียจคุยละอะไรอย่างเงี้ยนอนดีกว่าอาบน้ำนอนเลยอะไรทำนองนี้นะคะมันก็จะมีประเด็นประมาณนี้แหละสำหรับคนมีคู่ ไม่ได้แย่แต่เพียงแต่ว่าบางที มันอาจจะทำให้พลังความรักของพวกคุณมัน จางมันจืดลงไปนิดนึง คุณก็เติมเชื้อไฟให้หน่อยนะปลุกชีพมาด้วยเดอะซันเนี่ยความสุขสนุกสนานอะไรแบบเนี้ยนะคะ นัดเจอกันบ้างกินข้าวกันบ้างอะไรแบบนี้เพื่อสร้างสีสันอะหาอะไรสร้างสีสันให้ชีวิตคู่ของพวกคุณกันบ้างก็จะดีกว่านี้นะคะ ทีนี้ไพ่คำแนะนำค่ะ เบนสุ่มหยิบมาให้ ไพ่ใบนี้ปาโลมา <laughs> ปาโลมาเบนก็งงเกี่ยวอะไรวะ เกี่ยวอะไรกับปาโลมาวะอ๋อพอมาดูโอเคเขาบอกว่า อย่าไปกังวลเกินกว่าเหตุคือ ทำไมถึงเป็นปาโลมาทำไมถึงต้องเป็นปาโลมาเพราะว่า โอเคขออภัยสำหรับเสียงรถค่ะ นะ พี่แว้นเยอะมากนะคะ ทำไมถึงต้องเป็นปาโลมา ไพ่ใบนี้เขาบอกว่า ปาโลมาเนี่ย มีลักษณะนิสัย ที่น่ารักน่ารักมีความขี้เล่นมีความผ่อนคลายนะคะ ขออภัยสำหรับเสียงรถนะคะเสียงดังมากแบบมากแล้วทุกวันเลยช่วงนี้อากาศเย็นๆด้วย เขาคงจะแบบว่า ขับรถกันเพลิดเพลินอะไรแบบนี้นะมาลองรถอะไรอย่างนี้ เนาะให้อภัยเขาหน่อย เดี๋ยว โอเคมา ปาโลมามีความขี้เล่นมีความผ่อนคลายมีความที่แบบว่า เขาเรียกว่ามีความสนุกสนานอยู่ในตัว นั่นหมายความว่าไพ่กำลังจะบอกว่าให้คุณน่ะ อย่ากำหนดกฎเกณฑ์อะไรมากนัก มันตอบโจทย์นะไพ่ใบเนี้ยกับคุณทุกอย่างที่คุณคิดที่คุณทำอ่ะอย่างที่เบนบอกว่าเบนไม่เถียงการที่กำหนดเป้าหมายหรืออะไรแบบเนี้ยให้มันชัดเจนให้มัน มัน สิ่งที่คุณทำเนี่ยณช่วงเนี้ยในช่วงเวลาเนี้ยราศีพิจิกลัคนาพิจิกเนี่ย มันเพื่อตัวคุณทั้งนั้นมันเพื่อความสุขในอนาคตของคุณทั้งนั้นซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีแต่บางที มันทำให้ เขาเรียกว่าความสุขในชีวิตของคุณมันหายไปเหมือนคุณเครียดมากเกินไป มันกำหนดกฎเกณฑ์กับชีวิตมากจนเกินไปจนทำให้พลังงานของคุณอะพลังงานในเชิงบวกของคุณ ความสนุกสนานในชีวิตของคุณมันหายไปสีสันในชีวิตของคุณมันหายไป อันนี้มันประเด็นนี้มันเป็นแบบนี้ไพ่เลยบอกว่า ถ้าคุณขืนเครียดเป็นควีนถือดาบแบบนี้ มันจะเขาเรียกว่า ความคิดที่กำหนดกฎเกณฑ์กะเกณฑ์แบบนี้ มันสร้างความเครียดให้กับคุณไม่พอมันยังสร้างนิสัย ให้กับคุณด้วยคือนิสัยว่าแบบอะไรก็จะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้คือเป๊ะเวอร์อะไรแบบนี้นะคะนิสัยแบบนั้นอะซึ่งมันทำให้คุณชีวิตคุณแบบไม่สามารถยืดหยุ่นได้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้มันจะต้องเป็นอย่างนี้เวลาที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็จะทำให้คุณแบบว่ารู้สึกแบบแย่รู้สึกผิดหวังรู้สึกแบบคือดาวลงไปเลยอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดี ไพ่เลยบอกว่าถ้าคุณยังเป็นแบบนี้อยู่คุณยังไม่ยอมผ่อนลงมาบ้างคือคุณตึงเกินไปอะ นึกออกปะตึงเกินไปมันก็จะขาดมีแต่ขาดกับขาดหย่อนเกินไปก็ไม่ดีให้คุณอยู่กลางๆบ้างรู้จักผ่อนคลายบ้างรู้จักหาความสุขให้กับตัวเองบ้างอย่าไปกังวลหรือเครียดกับอะไรจนเกินกว่าเหตุมากนักแล้วชีวิตของคุณจะดี เพราะว่าไพ่อะแนวโน้ม ทางมันมาดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ลดการกำหนดกฎเกณฑ์ชีวิตของตัวเองลงมาสักนิดหนึ่ง ให้มันมาอยู่กลางๆเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณสุดโต่งมากจนเกินไปนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ไพ่ฝากไว้สำหรับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะในเดือนมกราคม 2564 นะคะเป็นคำแนะนำที่ดีก็เอาไปปรับใช้กันนะคะโอเคค่ะยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะคะยังไงก็ จบนะคำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้เบนไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ